อนาคตอ่ะผมรู้พี่เลยไปนายวันๆแน่นอน
ยืมตังค์เลยพี่
อ๋อ
นั่นแหละคือโจทย์ของการทำ YouTube ที่ทำ
พี่ดีมเขาต้องการที่ประเทศไทยไม่มีสีนี้
ไม่จริงๆอ่ะมันมีที่อื่นมันมีแต่ผมอยากทำที่พี่
ไอ้ยะ
สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ก็ จะเอา C43 นะครับไปทำอะไรต่อเดี๋ยวรอชมกันนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับต้องจากรถอีกประมาณสัก 5-6 วัน ช่วงนี้ไงก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการที่สาขาศรีนครินทร์เพราะว่า หน้าร้านนะครับตอนนี้กำลังทำถนนอยู่คาดว่า ประมาณเดือนหน้าน่าจะเสร็จฝุ่นที่สาขาศรีนครินทร์ก็น่าจะน้อยลงจริงก็อยากให้เสร็จสักทีนะครับพื้นที่หน้าร้านหายไปพอสมควรแต่ว่าเราก็ ขยายพื้นที่ร้านเพื่อให้รับรถได้เยอะขึ้น นะครับ แล้วก็ในอนาคต ก็ จะต้องขยายอีกแน่นอนนะครับเพื่อให้ลูกค้าที่มาใช้บริการสะดวกสบาย บอกเลยว่ามีแต่เรื่องเสียตังค์แต่ไม่เป็นไรนะครับก็เพื่อที่จะให้ทุกคนมาที่ร้านแล้วมีที่รอมีที่พัก ไม่ต้องมาทำรถแบบนานๆ ตอนนี้ กำลังจะเอา C43 นะครับไปเสริมหล่อต่อเดือนหน้านะครับสำหรับโซนกาลาดเราก็จะมีของแต่งของ Mercedes-Benz แล้วก็ของ BMW ไม่ว่าจะเป็น G20 G30 หรือจะเป็น Benz C Coupe C Class CLS นะครับเราจะเตรียมของมาไว้ให้หรือใครที่ขับรถรุ่นไหนอยู่อยากได้ของแต่งเพิ่มเติมก็สามารถ pre-order สั่งได้นะครับแล้วก็รถญี่ปุ่นเราก็ยังรับเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่า หลายๆคนหลายๆคอมเมนต์นะครับบางทีบอกพี่ดีไม่ทำรถญี่ปุ่นแล้วเหรอครับยังทำทุกวันเอาทุกอย่างนะฮะของเต็มบ้านช่วยมาซื้อไปด้วยล้อ15ก็ยังทำอยู่17 18ก็ยังทำเยอะอยู่ยังขายอยู่นะครับ แล้วช่วงนี้ก็จะง่วนอยู่กับร้านใหม่หน่อยนะครับเพราะว่าก็อยากให้เสร็จแต่ก็ใกล้ละนะฮะใกล้ละ จะมารับ นะฮะเจ้าของร้าน เน็ตไอดอลหรือเปล่าไม่รู้เจ้าของร้านแรปชื่อดัง นะครับนั่นไงบอกแล้วว่าแรป <laughs> นะแรปชื่อดังย่านสมุทรปราการบอกเลยแล้วกันนะครับจะเอารถไปแรปนะครับส่วนสีอะไรก็รอชมกันนะครับรถคันนี้ไม่ทำสีนะครับไม่กล้าเพราะว่าเสียดายรถนะครับ
ขอกินข้าวนะรถนะพี่นะ
สวัสดีครับพี่จัดเลยครับ
เพราะว่าไม่ได้แบบ
ผมสวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับ อ๋อพี่ชายเราสุดหล่อมาก ไปแป๊บนึงพี่ขอไปเอาแป้นดีกว่ามั้ง
A few moments later.
ลัมโบขับเป็นไงบ้างครับพี่
ผมว่าลำบนนิ่มกว่ารถเบนซ์นะครับ
โอ้โห ขึ้นมาก็ขิงผมแล้ว พอเลยพี่ลงไปนั่งแท็กซี่เลย
สวยสวยคุณผู้ชม
แต่รถผมมันใส่สปริงโหลดมันก็กระด้างขึ้นหน่อยหนึ่ง
อืม
แรปกี่วันนะพี่บอย
จริงๆแล้วการ wrap สติ๊กเกอร์เนี่ยจริงๆ2 วันก็เสร็จนะแต่ว่า ต้องบอกพี่เลสเปคพี่ชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้วะพี่เล่นชื่ออะไรนะ
โอ้ยเดี๋ยวพี่
นะ
ตื่นยังเนี่ย
พี่
ผมดีมครับพี่บอยครับ
จำไม่ได้ เออพี่ดีม ก็
ไอเรื่องงานแรปเนี่ยผมถามพี่บอยหน่อย
ครับพี่
ว่า
มันดี
มันทำไม
มัน
มันถึงมีหลายราคา มันต่างกัน
จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่อ่ะอย่างถูกเนี่ยมันมีการทำงานยากขึ้น
อ่า
สีไม่สวยไม่มีความเงา
อ่า อ่า
แล้วก็บวกกับการที่แบบว่าทิ้งกาวในตัวรถ
อ่าฮะ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคนก็บอกว่าพี่ทำไมกาวมันเยอะทำไมอะไรเงี้ยคือเนื่องจากว่าเกิดจากคุณภาพไม่ดี
อืม
แล้วก็สองก็คือทิ้งไว้นานเกินอะไรเงี้ย
แล้วมันอยู่ได้กี่ปีพี่ต้องถามก่อนเพราะ
จริงๆแล้วอ่ะอย่างพี่ทำเนี่ยพี่เป็นคนไม่ค่อยใช้รถอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่า
อยู่5 ปีก็ได้สบายนะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้รถประมาณเกินประมาณ5 ปีอะเต็มที่อะเอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อสติ๊กเกอร์มันเสื่อมคุณภาพเราไม่รู้ไง
อืม อ๋อ
เราก็บอกว่ามันก็มีความ
อ๋อคือถ้ามันตากแดดตากอะไรบ่อยๆก็จะทำให้มันเสื่อมได้ไวได้
ใช่ แล้วทีนี้สติ๊กเกอร์เนี่ยมันตัว wrap เนี่ยมันสามารถเคลือบได้นะเคลือบเงา
เคลือบให้มันเงาได้ด้วย
ใช่เคลือบให้มันเงาได้หรือ
ไม่เพราะจริงๆอ่ะผมต้องบอกพี่บอยก่อนปกติอ่ะผมเป็นคนผมชอบทำสีเพราะอะไรเพราะว่าผมชอบความเงา
ครับ ครับ อ่า
แล้วผมไม่เคยแรปสีรถเลยเพราะว่า
อ่า อืมอืม
ผม ไม่ชอบแรปเพราะว่ามันไม่เงา
ใช่มันไม่เงา
ก็เลยไม่อยากแรปแต่ว่าด้วยความที่รถแม่งคันละ4 ล้านเราจะไป <laughs> ไหวนะ
ไม่ได้ไม่ได้เออแต่จริงๆเอาผมยอมรับนะว่าทำสีเนี่ยมันเนียนกว่าดูสติกเกอร์นะ
อ่า ก็จะ อ่า อ่าฮะ ไม่แต่อย่างน้อยเออถ้ามันแบบมีเทคโนโลยีที่มัน
อ่า
เคลือบให้มันแบบเงาได้ใกล้เคียงกับส
อ่า โอ้แต่ตัวีนี้
ทำสีนะ
เงาเงาเหมือนสีรถยนต์เลยแต่ว่าคืองาน
อ่าฮะ
wrap เนี่ยก็คือบางจุดเนี่ยมันจะต้องมีการแบบงานมันก็คือมันเหมือนสติกเกอร์นะ
ครับ รถพี่บอย
wrap ฟิล์มใส
ฟิล์มใสอ๋อ
เป็นตัว CPU
อืม
ตัวนี้นี่โอ้โหแบบเป็นหลักแสนเลยนะ
ครับ
เพราะว่าเวลาเราเอาฝอยขัดหม้ออะไปขูดอะไรเงี้ยพอตื่นเช้ามาเงาเหมือนเดิมเลยมันดีนะเวลาเราเบื่อมันสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สองก็คือป้องกันสีรถยนต์แล้วก็ป้องกันสีเดิมเวลาเราเบื่อสมมติว่าอย่างพี่อนาคตอ่ะผมรู้พี่เลยไปนายวันๆแน่นอน
ครับ ยืมตังค์เลยพี่
อ๋อจริงว่า
<laughs> ก็ต้องรอดูธุรกิจก่อนพี่เนาะ
อ่า เห็น
<laughs> ฮะ
เห็นน้องดีมขยายสาขาแล้วเนี่ย
ไม่ได้ขยายครับก็อยู่ข้างๆผมอยากมีร้านแต่งรถสักร้านหนึ่งเพราะว่าโดยพื้นฐานของผมเนี่ยผมทำล้อยางมาผมรักในล้อแม็กผมทำร้านล้อเพราะว่าผมหลงไหลในล้อแม็กผมไม่ชอบล้อเดิม
อ๋ออยู่ข้างๆใช่ป่ะเออ อ่า อ่า หลงไหลหลงไหลเอออ่าอ่า อ่าอ่า
รถอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยเวลาซื้อมาแล้วเนี่ยผมต้องเปลี่ยนล้อแล้วเราก็อยากมีร้านร้านหนึ่งที่แบบให้ลูกค้าเข้ามาแล้วก็แบบมาที่นี่จบทุกอย่างล้อถูกก็มีล้อแพงก็มีล้อก๊อปก็มีล้อแท้ก็มีทุกงบประมาณสามารถเข้ามาที่ร้านเราได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ อ่า ครับ อื เป็นร้านแต่งรถเนี่ยอย่างผมเนี่ยร้านเนี่ยก็คือเป็นร้านในฝันของผมเหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็เป็นโชว์รูมแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่แต่ว่ามันเป็นความฝันว่าเอ้ยวันหนึ่งเราอยากมีร้านที่แบบสวยเป็นห้องแอร์แล้วให้
ครับ
ทีมงานทำในห้องแอร์อะไรเงี้ย
ไม่แต่ร้านแรปทีก็ถือว่าสวยแล้วนะอย่างผมก็จะแบบเน้น service
ครับ
เน้นคำแนะนำ
ครับ
นั่นแหละทั้งก่อนและหลังการขายเราดูแลเหมือนพี่น้องมาวันแรกยังไง
ใช่ อืม
นะฮะ
ครับ
เวลามา service ก็แบบนั้น
ตอนลูกค้านี่เห็นเต็มร้านทุกวันเลย อันนี้คือแบบลูกค้าบอกต่อกันเร็วแล้วทำมากี่ปีแล้วพี่ผมอยาก
5 ปีครึ่งครับ
5 ปีครึ่งเองว้าวโอ้โตไวมากโตไวมากผมนี่ทำติ๊กเกอร์มา15
5 ปี
ปีเลยนะพี่
15 ปี
15 ปีแล้วนะครับไม่ใช่ว่าคนแบบว่าโอ้โหพี่บอยแม่งเพิ่งทำ
สุดยอด นี่รุ่นใหญ่พี่บอยเพิ่งทำหรือเปล่าเอ้ยผมก็ยังคิดว่าพี่เพิ่งทำนะผมคิดว่าพี่ทำนะ
ไม่ประสบการณ์ล้วนๆเลยครับผม
อย่างผมทำ YouTube เนี่ย
อ่ะ
ผมพูดตรงเลย
ครับ
ผมไม่ได้หวังรายได้จาก YouTube ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยที่กำลังจะแต่งรถเนี่ย
ครับ
คือได้มีข้อมูลไว้ใช้ในการตัดสินใจ ในการที่จะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้คเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับงบที่ตัวเองตั้งไว้
อืม
แล้วการที่ลูกค้าเฮ้ยเห็นแล้วโอเคแล้วอยากจะมาร้านเรานั่นคือผลพลอยได้
ครับ ครับ
นั่นแหละคือโจทย์ของการทำ YouTube ที่ทำ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน GB Exclusive Wrap เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้แน่นอนที่คุยกับพี่บอยมา ก็วันนี้จะรถมา wrap แล้วก็ใช้เวลานะครับในการ wrap มันก็น่าจะประมาณสัก 4 วันบวกลบ ก็คือไม่อยากเร่ง เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ wrap เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยรถทุกคันผมก็ทำสีหมดทุกคัน เพราะว่าชอบในความเงาของสีรถที่เป็นการพ่น เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ย wrap เนี่ยมันไม่ค่อยเงา แต่ว่าด้วยความที่คันนี้ก็เป็นคันแรกก็เลยอยากจะลองดูว่าโอเค wrap ออกมาแล้วจะเป็นยังไงยังไงก็รอติดตามชมกันดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในร้านกัน แล้วก็เดี๋ยวไปคุยกับพี่บอยกันอีกรอบหนึ่ง โอเคเรียบร้อยเมื่อกี้เราคุยกันอย่างเมามันบนรถตอนนี้ก็มาถึงร้านพี่บอยเป็นที่เรียบร้อย
ครับคุยจนแบบว่า Facebook ตัด
แต่เฟซบุ๊กตัดนั่งบอกเอ้ยคุยกันเยอะกันมาแล้วโอเควันนี้ก็แน่นอนครับเราอยู่ที่
ครับ
ร้านพี่บอยที่นี่ชื่อว่าอะไรครับ
GB Exclusive Car Wrap ครับผม
โอเค
รัชดา 31 นะครับพิมพ์ location ได้เลย
ที่นี่ก็รับรถทุกแบบถูกไหม
จริงๆรับทุกคันเลยนะรถบ้านก็มีแต่รถบ้านไม่กล้าเข้าแล้วตอนนี้
เห็นทุกวันนี้มีแต่ซุปเปอร์คาร์ เป็นไงบ้างครับพี่ที่นี่กิจการ
ฮะ
ดี
โอ้โหสุดๆฮะคือต้องบอกกับพี่นะพี่เนี่ยเขาจองคิวมาเดือนหนึ่ง
ฮะ ใช่
เพราะว่า
จองจนโอ้โหพี่บอยครับผม
ไม่
ทนไม่ไหวแล้ว
เรื่องเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะพี่ดีมเขาต้องการที่ประเทศไทยไม่มีสีนี้
ไม่จริงๆอ่ะมันมีที่อื่นมันมีแต่ผมอยากทำที่พี่
ไอ้ยะ
พี่บอยบอกว่าสีนี้เนี่ยผมต้องสั่งให้ก็ไม่เป็นไรผมอยากทำที่พี่บอย
แต่จริงๆมันต้องนำเข้าเลยนะสีพี่เนี่ยคือมันแบบคือจริงๆมันก็เหมือนสีทั่วไปแต่ในไทยเนี่ยมันมองแล้วมันเพิ่งผลิตตัวใหม่
ใช่ ครับ ครับ
มันเป็นเหลืองออกมะนาว
ครับ
ซึ่งแบบโอ้โหแบบแสบตาท่านผู้ชมต้องมาดูอีกที
ใช่เพราะว่าคือจริงๆแล้วผมมีต้นแบบของสีนี้ก็คือมันเป็นสีของเหมือน
ครับ
AMG GTR นั่นแหละมันจะมีสีนี้ของ Mercedes-Benz เขามีมาแต่ว่าเฮ้ยชอบสีโทนนี้ก็เลยอยากลองดู
ครับผม ครับ
นั่นแหละก็เลยต้องฝากพี่บอยรบกวนหน่อยเพราะว่า
โอ้โห แน่นอน ได้เลยวันนี้ต้องขอบ
คันนี้ ยังไม่เคยห่างเลย
คุณพี่ทีมก่อนนะเพราะวันนี้แบบว่าต้องบอกว่าพี่ทีมก็มาถ่าย
ครับผม ครับ ครับ
YouTube ที่ร้านผมด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงอีกทีนะ
ครับ ครับ ครับได้เพราะเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อย
ได้ครับพี่ ครับ
หลังจากนี้อีกประมาณสักกี่วันนะพี่
ครับ อีก3 วันครับผู้ชม
3 วัน
แล้วเรามาดูกัน
ครับ
ว่ามันจะถูกใจพี่แค่ไหนหรือ
สมการรอคอยไหมนะฮะ
สมการรอคอยไม่ใช่ครับผม
ได้ครับ
ครับผม
ผมเชื่อใจพี่บอยอยู่แล้ว
แน่นอนครับ
ฝากหน่อยนะครับพี่
ผมก็แบบว่าผมก็เป็นลูกค้าพี่ผมก็เชื่อใจพี่อยู่กันโอ
ครับ
้